บทที่1106กระแสน้ำธาตุวิวในหุบเขาดีกว่าราบมากมีแต่หญ้าและพุ่มไม้แต่ไม่มีต้นไม้สูงระยะการมองเห็นที่กว้างทำให้มองเห็นหุบเขาแห่งนี้เกือบจะในทันทีหลิงเมี่ยนเคยไปที่หุบเขานี้มาก่อน ตอนนั้นหุบเขายังว่างอยู่ คราวนั้นมีคนบอกว่าที่แห่งนี้จะสามารถใช้เป็นที่พักอาศัยได้ในอนาคตและยอดเขาโดยรอบก็บังลมทะเลทำให้อุณหภูมิที่นี่สบายขึ้นณเวลานี้กลางหุบเขาไม่รู้เมื่อไหร่จะมีตึกใหม่ตึกนี้ทำจากไม้ดูสูงมากแต่ไม่สวยทำจากไม้หนาแต่ฉันไม่รู้ว่าทำไม เมื่อหลิงเมี่ยนเห็นอาคารนี้เป็นครั้งแรกหัวใจของเขาเริ่มเต้นเร็วขึ้นเล็กน้อยราวกับว่ามีบางอย่างเรียกเขาในอาคารนี้คิวยาวเข้าแถวไปยังอาคารนี้เข้าประตูหน้าออกจากประตูหลังทุกๆ3 นาทีหรือประมาณนั้นจะมีคนเข้ามาและความเร็วไม่เร็วเกินไป ดังนั้นทุกคนจึงรอเป็นเวลานานเช่นกันยิ่งเข้าใกล้อาคารเท่าไหร่หัวใจของหลิงเมี่ยนก็ยิ่งเต้นเร็วขึ้นค่อยๆเขาเริ่มได้ยินเสียงหัวใจเต้นของเขาทีละน้อยดวงตาของเขาค่อยๆเหยียดตรงขึ้นเล็กน้อยแล้วเดินตรงไปมองไปยังอาคารที่อยู่ด้านหน้าเขา ในที่สุดก็ถึงคิวของเขาเมื่อเดินเข้าไปในอาคารทุกสิ่งรอบๆตัวก็มืดลงราวกับเป็นวันเป็นคืนความรู้สึกแบบนั้นแปลกมากราวกับว่าคนทั้งหมดเข้าสู่โลกมืดไปข้างหน้า เสียงฉิงเย่ดังขึ้นในหูของเขาทำให้ร่างกายของหลิงเมี่ยนสั่นไหวแต่ในวินาทีต่อมาเขาก็กลับมามั่นคงอีกครั้งและดวงตาของเขาก็มั่นคงนับตั้งแต่เขาเห็นความสามารถของคนที่แข็งแกร่งเหล่านั้นเมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็ก เขาสาบานเสมอว่าจะทำงานหนักเพื่อเป็นคนเช่นนั้นและกลายเป็นตัวตนที่เข้มแข็งเพียงพอเขารอดชีวิตมาได้และมาที่นี่พร้อมกับชาวบ้านด้วยความช่วยเหลือจากผู้แข็งแกร่งเหล่านั้นและพ่อแม่ของเขาเสียชีวิตด้วยน้ำมือของเผ่าสัตว์ประหลาด เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสัตว์ประหลาดที่ฆ่าพ่อแม่ของเขาเป็นเผ่าพันธุ์อะไรเขาต้องการที่จะแข็งแกร่งขึ้นและไม่ปล่อยให้พวกกอบลินฆ่าญาติและหุ้นส่วนของเขาเขาต้องการปกป้องดินแดนอันบริสุทธิ์ของมนุษยชาติเหมือนคนที่แข็งแกร่งเหล่านั้นเดินไปข้างหน้าทีละก้าว แม้ว่าจะยังมืดอยู่ข้างหน้าเขาแม้ว่าหัวใจของเขาจะยังเต้นเร็วฝีเท้าของเขาไม่หยุดสักนาทีและทุกย่างก้าวที่เขาเดินเขาก็ค่อยๆกระชับขึ้นในขณะนี้ทันใดนั้นลำแสงสีทองก็พุ่งขึ้นเหนือศีรษะของเขาหลิงเมี่ยนหยุดนิ่งและมองขึ้นไปในอากาศโดยไม่รู้ตัว เพราะทันใดนั้นก็มีแสงสว่างในความมืดดวงตาของเขาดูอึดอัดเล็กน้อยแต่ในไม่ช้าเขาก็มองเห็นได้ชัดเจนที่ลอยอยู่ในอากาศเป็นหนังสือเล่มหนานำเสนอด้วยทองคำสีเข้มซึ่งมีแสงสีทองส่องลงมา เมื่อเห็นหนังสือเล่มหนาเล่มนี้หัวใจของหลิงเหมียนก็เต้นแรงขึ้นในทันใด นี่มันอะไรเนี่ย เขาจ้องไปที่หนังสืออย่างว่างเปล่าและในขณะนี้แสงสีทองที่เจิดจ้าได้ตกลงมาจากท้องฟ้าปกคลุมร่างกายของเขาอย่างสมบูรณ์หยานยี่ยืนอยู่ริมทะเลในที่สุดก็ถึงตาเธอเมื่อกี้เธอเห็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีมนต์ขลังมากมายข้างหน้าเธอคือทะเลใสน้ำใส และคุณสามารถเห็นปลักหลากสีสันแหวกว่ายอยู่ในนั้นซึ่งดูจะแตกต่างไปจากทะเลก่อนๆถึงแม้ว่าทะเลเดิมจะใสมากแต่ก็ไม่สว่างเท่าตอนนี้นี่คือสิ่งที่พี่หลิงเนียนพูดเกี่ยวกับทะเลธาตุหรือควรจะเป็น ฉันไม่รู้ว่าฉันจะปลุกธาตุได้หรือไม่เขาพูดและตอนนี้เธอเห็นด้วยตาของเธอเองว่าไม่นานเพื่อนตัวน้อยก็เปล่งแสงหลังจากเข้าสู่ทะเลแห่งธาตุและตั้งใจแน่วแน่ที่จะเป็นธาตุน้ำที่สัมพันธ์กันสามารถฝึกฝนธาตุน้ำได้ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับฉันแล้ว ฉันไม่รู้ว่าฉันจะโชคดีได้ขนาดนี้ไหม ในขณะที่ตื่นเต้นเธอก็ประหม่าเล็กน้อยเธอว่ายน้ำไม่เป็นและเธอไม่รู้ว่าเธอจะจมน้ำหรือเปล่าถ้าเข้าไปในทะเลแห่งธาตุนี้หยานยี่ถึงตาคุณแล้วจากประสบการณ์ปัจจุบันของเราคุณสามารถเดินเข้าไปในทะเลขององค์ประกอบโดยตรงและปล่อยให้น้ำทะเลจมลงในหัวของคุณ หากไม่มีองค์ประกอบที่สัมพันธ์กันเราจะช่วยคุณอายุหลายปี ชายหนุ่มผู้รับผิดชอบการปลุกธาตุกล่าวกับเธออย่างอ่อนโยน หยานยี่พยักหน้าก้าวไปข้างหน้าอย่างสดใสและเริ่มเดินไปที่ทะเลแห่งธาตุ เธอเดินเข้าไปในทะเลธาตุทีละขั้น น้ำทะเลไม่เย็นแต่อุ่น ซึ่งทำให้หัวใจที่ประหม่าของเธอสงบลงเล็กน้อยน้ำทะเลค่อยๆซึมเข้าสู่ร่างกายของเธอและความรู้สึกอบอุ่นก็เข้ามาหาเธอช่างเป็นความรู้สึกสบายเสียนี่กระไรดวงตาของหยานยี่เริ่มพร่ามัวเล็กน้อยและก่อนที่เธอจะรู้ตัวน้ำทะเลก็มาถึงคอของเธอแล้ว เธอหยุด แต่เธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ดูเหมือนจู่ๆก็มีบางอย่างมากระแทกเธอข้างหลังจนทำให้เธอตกทะเลหยานยี่ตกใจอย่างเป็นธรรมชาติเมื่อจู่ๆเธอก็ถูกกระแทกลงทะเลและอยากจะกรีดร้องแต่เธอทำไม่ได้รัศมีสีขาวจางๆเล็ดลอดออกมาจากร่างกายของเธอโดยธรรมชาติ และเมื่อรัศมีปรากฏขึ้นเธอก็ตกตะลึงเพราะเธอแปลกใจที่พบว่าปลาว่ายน้ำหลากสีที่เธอเคยเห็นมาก่อนจู่ๆก็เข้ามาหาเธอกัดเสื้อผ้าของเธอทีละตัวลากร่างของเธอและว่ายไปยังส่วนลึกของทะเลแห่งธาตุ เธออยากจะกรีดร้องและขอให้พ่อกับแม่ช่วยฉัน แต่เธอไม่สามารถส่งเสียงได้เลยแต่น่าแปลกที่ภายใต้การแทรกซึมของทะเลแห่งธาตุนี้เธอไม่รู้สึกลำบากในการหายใจบริเวณโดยรอบเริ่มกลายเป็นโลกที่แปลกประหลาดและมีสีสันทันใดนั้นปลาหลากสีรอบตัวก็หายไปหยานยี่ตะลึงเมื่อจู่ๆก็มีปลาตัวใหญ่ว่ายข้ามมา มันเป็นปลาสีแดงตัวใหญ่ใหญ่กว่าปลาตัวก่อน10 เท่าเกล็ดบนตัวของมันมีสีแดงทองจางๆและหนวดของปลายาวสัมผัสใบหน้าของหยานยี่หยานยี่ยกมือขึ้นสัมผัสมันโดยไม่รู้ตัวร่างกายของปลาใหญ่สีแดงร้อนแต่หล่อลื่นและไม่หลบเลี่ยงการสัมผัสของเธอในชั่วพริบตาต่อมา มันก็กลายเป็นไฟสีแดงและกระแทกเข้ากับหยานยี่หยานยี่รู้สึกเพียงว่าร่างกายของเธอเบาลงราวกับว่าในขณะนั้นมีบางอย่างในร่างกายของเธอมากกว่าก่อนที่เขาจะรู้สึกได้ทันใดนั้นปลาสีน้ำเงินตัวใหญ่ก็เข้ามาหาเธออีกครั้งข้างหน้าเขา ปลาสีน้ำเงินตัวใหญ่ก็สัมผัสร่างกายของเขาด้วยหนวดของมันแล้วฉากประหลาดก็ปรากฏขึ้นปลาสีน้ำเงินตัวใหญ่ก็โดนตัวเธออย่างแรงและปลาสีแดงตัวใหญ่ที่เข้าไปในร่างกายของเธอก็ถูกบีบออกแต่มันดันกลับทันทีและปลาตัวใหญ่สองตัวก็ต่อสู้กับร่างกายของหยานยี่ อย่าสร้างปัญหาอย่าสร้างปัญหาอย่าต่อสู้ หยานยี่ไม่รู้ว่าเมื่อใดที่เธอจะส่งเสียงเธอยกมือขึ้นและตบหัวของปลาตัวใหญ่สองตัวหน้าแปลกที่ปลาตัวใหญ่สองตัวนั้นเงียบไปวินาทีถัดมามันก็กลายเป็นแสงสองดวงพุ่งเข้าชนเธอและหายเข้าไปในร่างของเธอด้วยคำอุทานของหยานยี่ฝั่งคนอื่นๆที่รอเข้าสู่ทะเลแห่งองค์ประกอบเพื่อลองสัมพันธ์กำลังรอคอยและพนักงานที่ดูแลก็คอยดูสถานการณ์ในทะเลแห่งองค์ประกอบด้วยเมื่อร่างของหยานยี่จมลงไปในทะเลอย่างกระทันหันทะเลแห่งองค์ประกอบดูเหมือนจะสว่างขึ้นนี่คือรูปลักษณ์มาตรฐานของความสัมพันธ์ และดวงตาของชายหนุ่มผู้รับผิดชอบก็สว่างขึ้นในทันใดและเขาจ้องมองที่ทะเลธาตุอย่างตั้งใจมากขึ้นโอม ทันใดนั้นก็มีเสียงฮัมแปลกๆดังขึ้นที่ใจกลางทะเลแห่งธาตุและจากนั้นก็มีฉากแปลกๆปรากฏขึ้นน้ำทะเลใสกระจ่างขึ้นในทันใด กลายเป็นพวยพุ่งน้ำอันงดงามที่ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าชายหนุ่มพักอยู่ครู่หนึ่งและครู่ต่อมาเขาก็ประหลาดใจนี่คือ ธาตุบทที่1107ผิวของชายหนุ่มเริ่มเคร่งขรึมในทันทีกระแสธาตุปรากฏขึ้นเพียงครั้งเดียวเป็นมนุษย์ที่เคยปลุกธาตุไฟมาก่อน เขามีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับธาตุไฟอย่างไรก็ตามฉันไม่รู้ว่าเขาดูดซับพลังธาตุมากเกินไปหรือเปล่าต่อมา ร่างกายของเขามีปัญหาบางอย่างและเขาไม่สามารถฝึกฝนได้แต่ครู่ต่อมาความเคร่งขรึมบนใบหน้าของเขากลับกลายเป็นแปลกใจเพราะพวยพุ่งกาไม่ได้ขึ้นไปบนฟ้าแต่ดึงพาราโบลาแล้วเดินตรงไปที่ชายฝั่งเมื่อพวกเขาเข้าไปใกล้ พวกเขาก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่ารางน้ำประกอบด้วยสีน้ำเงินและสีแดงเมื่อมันขึ้นฝั่งมันก็กลับขึ้นมาทันทีเหลือเพียงร่างเล็กๆที่มีใบหน้าว่างเปล่าและมีรัศมีสองสีล้อมรอบตัวมัน ในที่สุดรัศมีสองสีก็รวมตัวเป็นเมฆสองสีขนาดเล็กที่แขวนอยู่ด้านหลังศีรษะของเด็กหญิงตัวน้อยคุณสมบัติคู่ การควบคุมองค์ประกอบคู่ไฟและลมนี่คือความโปรดปรานของพระเจ้า หลิงเมี่ยนได้อาบแสงสีทองราวกับได้หวนคืนสู่วัยเด็กอีกครั้งแสงสีทองนั้นเปรียบเสมือนมือของแม่ร่างกายทั้งหมดถูกห่อหุ้มด้วยออร่าอันอบอุ่นราวกับมีบางสิ่งที่ระยิบระยับดวงตาของเขาเป็นสีทองในเวลานี้และผมสีดำของเขาก็พลิ้วไสวไร้ลมใบหน้าเล็กๆที่หล่อเหลาดูประหมักเหลาเหล็กแนวเหล็กแต่ตื่นเต้นมากกว่าแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่ามันเป็นพลังแบบไหนแต่เขาก็สามารถรู้สึกเบาๆว่ามันแข็งแกร่งมากและเขาก็เคลื่อนไหวไปกับมันจริงๆพลังงานอันอบอุ่นไหลเข้าสู่ร่างกายของเขาอย่างรุนแรง ราวกับแม่น้ำที่ไหลมาบรรจบกันที่มือซ้ายของเขาตามสายเลือดของเขามือซ้ายของหลิงเมี่ยนถูกยกขึ้นโดยไม่รู้ตัวราวกับว่ามันแตกออกจากเปลือกและมีชั้นทองคำพลีบานในฝ่ามือของเขา เขาอดไม่ได้ที่จะอุทานออกมาและแทบรอไม่ไหวที่จะมองเข้าไปในฝ่ามือของเขาหนังสือที่มีพื้นผิวแข็งสีทองเข้มและร่างบางปรากฏบนฝ่ามือของเขาเมื่อเขาร่ายเป็นครั้งแรกความรู้สึกของการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณก็วิ่งเข้ามาในจิตใจของเขาทันที ราวกับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของเขาในตอนแรกในหนังสือเล่มนั้นมีคำสีทองและเรียบง่าย3คำปรากฏขึ้นผู้บังคับใช้กฎหมายนี่มันอะไรเนี่ยฉันทำสำเร็จแล้วเหรอ ในตอนนี้เสียงถอนหายใจดังขึ้นในที่สุดก็มีคนสามารถประสบความสำเร็จได้ฉันไม่ได้คาดหวังว่าอัตราความสำเร็จของการเรียนรู้รหัสจะต่ำมากดูเหมือนว่าจำเป็นต้องมีพรสวรรค์ที่ดีเพียงพอแต่ก็ยังจำเป็นต้องลดเกณฑ์ของควบคุมรหัสให้เชี่ยวชาญ แม้ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้นอย่างน้อยคุณก็สามารถมีความสามารถบางอย่างในการป้องกันตัวเองได้เราต้องปรับปรุงต่อไปหลิงเมี่ยนมองขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยความสับสนหนังสือหนาเล่มนั้นยังคงอยู่ที่นั่นเขาประหลาดใจที่พบว่าสายตาของเขาดีขึ้น และเขาสามารถเห็นข้อความบนหน้าปกของหนังสือเล่มหนาในอากาศได้อย่างชัดเจนหนังสือกฎหมาย ลูกเอ๋ยเจ้าเป็นมนุษย์คนแรกที่ควบคุมรหัสได้ตั้งแต่วันนี้เจ้าเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายในอนาคตเจ้าจะใช้พลังของตัวเองเป็นประธานในคำสั่งและปกป้องคำสั่งของมนุษย์เราตกลงไหม ตกลงขอบคุณในเวลานี้อารมณ์ของหลิงเหมียนเริ่มตื่นเต้นเขาเริ่มมีพลังแล้วจริงหรืออย่างแรก นั่นเป็นพลังที่แข็งแกร่งมากในเวลานี้ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่ามีบางอย่างเริ่มปรากฏขึ้นในสมองของเขาและรหัสในมือของเขาก็เริ่มเรืองแสงด้วย หน้าแรกของรหัสถูกเปิดขึ้นอย่างช้าๆเผยให้เห็นแผ่นกระดาษเปล่ามีความรู้เกี่ยวกับวิธีการฝึกโค้ดวิธีนั่งสมาธิวิธีกระตุ้นโค้ดวิธีขัดความสามารถและอื่นๆความรู้จำนวนมหาศาลนี้มากเกินไปสำหรับเขาที่จะเพิ่มทำให้หลิงเหมียนต้องสูญเสีย ฉันไม่สามารถชี้ให้คุณทราบได้ตลอดเวลาแต่ฉันได้พิมพ์ความรู้เกี่ยวกับรหัสในใจของคุณเมื่อคุณโตขึ้นคุณจะค่อยๆเข้าใจปริศนาในอนาคตคุณจะไม่เพียงฝึกฝนด้วยตัวเองเหมือนพี่อาวุโสคนนี้ของนิกายคุณต้องให้คำแนะนำแก่รุ่นน้องวันนี้ ฉันจะให้ความสามารถของหน้าแรกของรหัสศักดิ์สิทธิ์ซึ่งจะช่วยให้คุณเติบโตและปกป้องคุณตลอดเวลาพื้นผิวของหน้ากระดาษว่างเปล่าเริ่มบิดเบี้ยวและมีเส้นแสงสีทองมาบรรจบกัน ทำให้หน้ากระดาษสั่นเล็กน้อยแสงสีทองค่อยๆรวมตัวกันเป็นลวดลายและกลายเป็นดาบยาวที่พันด้วยสีทองและสีดำและมีรูปแบบแสงมากมายปรากฏขึ้นรอบๆเมื่อมองดูรูปแบบแปลกๆนี้หลิงเมียนก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกถึงความโง่เขลามอบดาบแห่งเวลาและพื้นที่แก่คุณในอนาคตจงดูแลมนุษยชาติให้ดี หากวันหนึ่งหัวใจของคุณหายไปดาบแห่งเวลาและพื้นที่จะกลายเป็นดาบแห่งการพิพากษาของคุณครับ ขอบคุณครับอาจารย์หลิงเมียนฟู่สัมผัสได้ถึงหัวใจของเขาและคุกเข่าลงพร้อมกับรหัสในฝ่ามือทั้งสองข้างในเวลานี้เสียงของชิงเย่แพร่กระจายไปทั่วหุบเขาการทดสอบถูกระงับและจะดำเนินต่อไปหลังจากปรับ เสี่ยวซานมองดูหนังสือธรรมะทั้งหมดในมือของเขาทุกวันนี้เขากำลังศึกษาและปรับระบบการฝึกฝนที่เขาสร้างขึ้นเขาตั้งชื่อระบบนี้ว่ารหัสศักดิ์สิทธิ์มนุษย์ที่เข้ากับมันได้และเหมาะสมที่จะเป็นผู้พิทักษ์ระเบียบสามารถเรียนรู้ได้ ด้วยของกำนันจากหนังสือที่พระเจ้ามอบให้ความสามารถต่างๆสามารถถูด้วยหนังสือได้สิ่งนี้ไม่เพียงดึงข้อมูลของจักรพรรดิอาวุโสของมนุษย์เท่านั้นแต่ยังยืมมาจากความสามารถของเขาเองวิชาเสวียนเทียนในการผนึกเลือดบวกกับการปรับเปลี่ยนหลายชุด ในที่สุดมันก็เป็นรูปเป็นร่างเพียงแต่ว่าเสี่ยวซานไม่ได้คาดหวังว่าการสืบทอดกฎที่พระเจ้าให้มานั้นพรสวรรค์ที่ต้องใช้นั้นสูงเกินไปต้องเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์ในทุกด้านแม้แต่บุคลิกภาพก็ต้องเข้ากันได้ สิ่งนี้ทำให้เด็กจำนวนมากที่เคยเข้ารับการทดสอบมาก่อนล้มเหลวมันกินเวลา3วันและมีเพียงกรณีที่ประสบความสำเร็จเช่นนี้ในเด็กมากกว่า 1,000 คนอัตราความสำเร็จแบบนี้ผิดชัดแม้ว่าจะมีคนที่ประสบความสำเร็จเพียงไม่กี่คนอ แต่ก็มีความสำคัญเพียงเล็กน้อยหากไม่สามารถเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติได้เลยต้องปรับปรุงตัวเองเห็นได้ชัดว่าหนังสือที่พระเจ้ามอบให้มีความต้องการสูงเกินไปสำหรับพรสวรรค์แล้วจะปรับปรุงได้อย่างไรเพื่อให้มนุษย์ยอมรับและหลอมรวมให้สมบูรณ์ขึ้นได้ นอกจากนี้ ยังต้องมีการคิดอย่างรอบคอบด้วยไม่ควรมีผลในระยะเวลาอันสั้นอย่าอายเลยใครคนหนึ่งสามารถส่งต่อได้และนี่เป็นการเริ่มต้นที่ดีหนังสือธรรมะทั้งหมดของคุณครอบคลุมทุกอย่างและไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะส่งต่อไม่ใช่ว่ามนุษย์เราไม่มีพรสวรรค์เพียงพอ ในความคิดของข้าพเจ้ามันคือหนังสือธรรมะทั้งหมดแข็งแกร่งเกินไปเสี่ยวเหมยกล่าวหัวใจของเสี่ยวซานเต้นมันแรงเกินไปหรือเปล่าฉันเข้าใจเขาอุ้มเสี่ยวเหมยข้างเขาไว้ในอ้อมแขนและหอมแก้มสีชมพูของเธอคนรักของฉันฉลาดที่สุดเสี่ยวเหมยค่อยๆชกเขา แต่เอนตัวเข้าไปในอ้อมแขนของเขาคุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้เสี่ยวซานยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าเพราะมันแข็งแกร่งเกินไปแล้วจึงแยกมันออกเป็นประเภทต่างๆเพื่อให้พอดีกับคนที่แตกต่างกันมากขึ้น จากนั้นทีละขั้นตอนให้เสร็จสมบูรณ์ส่วนหนึ่งของการฝึกฝนก่อนในหมู่ผู้ที่ปรับปรุงต่อไปได้ก็แค่ไปต่อคนที่ขยับขึ้นไม่ได้อยู่ในอาณาจักรเดิมได้ฝึกฝนและผู้ที่มีความสามารถพื้นฐานบางอย่างก็สามารถมีส่วนช่วยเหลือมนุษยชาติได้ผมจะจัดการให้เองน่าจะโอเค เสี่ยวเมยอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจคุณช่างน่าทึ่งจริงๆเส้นทางการเพาะปลูกเริ่มต้นจากความว่างเปล่าและในที่สุดก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นแต่ก็เสร็จสมบูรณ์ในเวลาอันสั้นซึ่งเป็นสิ่งที่คิดไม่ถึงทะเลธาตุผลจะดีกว่ามากกว่าที่นั่นทะเลแห่งธาตุทั้งสี่เริ่มผสมกันและแต่งงานกัน และคุณลักษณะการหลอมรวมอื่นที่ไม่ใช่คุณลักษณะพื้นฐานทั้งสี่ก็ค่อยๆปรากฏขึ้นเสี่ยวซานยิ้มและพูดว่านั่นต้องทรงพลังคุณไม่สามารถทำให้พี่สาวคนสวยของฉันอับอายได้ เสี่ยวเหมยยิ้มหวานและกล่าวว่าเกือบจะเหมือนกันเสี่ยวซานกล่าวว่าฉันมีความคิดสิ่งต่อไปที่ฉันต้องการคือเวลาฉันหายไปนานเกินไป ฉันจะกลับไปที่กลุ่มต้นไม้น้ำเงินทองเพื่อดูก่อน จากนั้นฉันพร้อมที่จะไปดวงตาที่สวยงามของเสี่ยวเหมยเป็นประกาย และใบหน้าสวยของเธอก็แดงเล็กน้อยงั้นฉันจะรอคุณที่เมืองเคอรี่